สวัสดีค่ะมะปรางชามาคงอุดมนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ siamrathonline นะคะ อ่า เดี๋ยวมาขอเล่าต่อของ หม่อมคึกฤทธิ์นะคะ ที่หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาปังก็ได้เล่าเรื่องเรื่องราวของท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาถึงตอน ของท่านที่เกี่ยวกับหม่อมคึกฤทธิ์กับสมบัติของชาติ สยามหรือประเทศไทยนับว่าเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำที่สมบูรณ์ทางด้านอาหารประเพณีวัฒนธรรมการแสดงและสมบัติอันมีมูลค่า ต่างผ่านกาลเวลายุครุ่งเรืองและสงครามมาอย่างยาวนาน ซึ่งปัจจุบันวัฒนธรรมหรือโบราณสถานบางอย่างสูญหาย หรือถูกลบเลือนจากอดีต ทิ้งไว้เพียงร่องรอยประวัติศาสตร์ไว้เท่านั้น คนเก่าแก่ในอดีตต่างหวงแหนสมบัติของชาติ เหมือนกับท่านหม่อมคึกฤทธิ์ที่คอยปกป้องสมบัติวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งเห็นได้ในข้อเขียนหน้าหนังสือพิมพ์จะสะท้อนให้เห็นความรักของหม่อมที่มีต่อประเทศ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการร้องรำ เช่น โขน เพราะหม่อมได้รักษาการแสดงที่เป็นศิลปะประจำชาติ อย่างโขนธรรมศาสตร์ ในฐานะผู้ก่อตั้งและผู้อุปถัมภ์ ชาวโขนธรรมศาสตร์นั้นกล่าวกันว่า ถ้าไม่มีอาจารย์คึกฤทธิ์ ก็คงไม่มีโขนธรรมศาสตร์เกิดขึ้น โขนธรรมศาสตร์ในวันที่ไร้ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ ยังคงสืบสานเจตนารมณ์ของท่านไว้และชาวโขนธรรมศาสตร์ก็ยังได้ระลึกถึงท่านในการแสดงทุกครั้งของโขนธรรมศาสตร์ แสดงให้เห็นว่าหม่อมเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง นอกจากการรักษายังต่อสู้อีกด้วย ท่านก็เป็นหนึ่งบุคคลนะคะที่ได้ก่อตั้งโขนธรรมศาสตร์ขึ้นมานะคะ จนเท่าทุกวันนี้ค่ะ ก็ยังมีโขนธรรมศาสตร์อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของหม่อมค่ะ ครั้งหนึ่งจอมพลป.ตัดสินใจบูรณะอยุธยา แต่กลับนำมาซึ่งความขมขื่นแก่ผู้รักศิลปะอย่างมากค่ะ เพราะประชาชนไม่พึงพอใจกับการกระทำ เขียนจดหมายมาด่าผ่านคอลัมน์ประจำวัน ซึ่งท่านหม่อมได้รับรู้ถึงปัญหาเรื่องของประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ บางหัวข้อท่านหม่อมหยิบยกขึ้นมาเสียดสีควบคู่ไปกับเรื่องที่รัฐบาลถูกโจมตี ในเรื่องการคอร์รัปชันและเรื่องการนำเงินหลวงไปบำเรอความสุขส่วนตัว ฉะนั้นนะคะในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นเนี่ย หม่อมได้มีหนังสือพิมพ์ Siamrath ใช่ไหมคะ แล้วก็ท่านเป็นเหมือนหนึ่งบุคคลเลยที่ ถ้ารัฐบาลหรือคนในรัฐบาลทำผิดพลาดอะไรไปเนี่ยท่านจะหยิบยกหัวข้อแล้วเขียนเพื่อโจมตีณตอนนั้นยังไม่มีสื่อออนไลน์นะคะท่านก็ต้องเรียกได้ว่าท่านเป็น number one and only เลยไม่ว่าท่านจะทำอะไรหรือเขียนอะไรก็จะมีคนที่เสพสื่อนะคะหรือคนที่อ่านเนี่ยคอยที่จะมี feedback มีคอมเมนต์แต่ในยุคนั้นนะคะเป็นยุคหนังสือพิมพ์หรือเป็นการเขียนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าสื่อออนไลน์สมัยนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็สามารถคอมเมนต์ตอบกันได้เลยตอนนั้นอาจจะต้องใช้เวลาแต่ก็ถือว่าท่านเป็น number one and only นะคะในยุคนั้นเลยค่ะในวันที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยเด็กหัวรอ เขียนมาถามความเห็นหม่อมคึกฤทธิ์เรื่องสมบัติอันทรงคุณค่าของชาติได้แก่ซากวัตถุโบราณมากมายกลางเมืองอยุธยาต้องถูกทำลายด้วยวิธีฉาบปูนขาวโดยอ้างว่า มาบูรณะซ่อมแซมการกระทำนี้มองว่าเป็นการเชิดชูตนเองสร้างเสริมบารมีแก่ตนเป็นการทำลายคุณค่าสมบัติของชาติทางด้านคึกฤทธิ์ตอนนั้นได้ลงไปดูการซ่อมแซมบูรณะที่อยุธยาพอเห็นเข้าก็รู้สึกอนาถใจน้ำตาตกในเพราะเจดีย์เก่ากลายเป็นพระเจดีย์ฉาบปูนขาวหมดคุณค่าหม่อมคึกฤทธิ์จึงกล่าวถึงผู้กระทำแบบนี้ว่า พม่ากลับชาติมาเกิด ทำลายอยุธยาไปหมดสิ้นพร้อมวิจารณ์การทำงานของจอมพลป.อย่างหนัก ก็เรียกได้ว่า หม่อมคึกฤทธิ์กับ จอมพลป.นะคะก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรหม่อมก็คือ สวนเลยค่ะแล้วก็จะมี ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็จะมีคนที่เด็กหัวรอค่ะก็จะเป็นชื่อเหมือนนามอารมณ์เหมือนถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ก็เป็นชื่อ Facebook ชื่อพูดได้ไหมแอป ชื่อแอปสีต่างๆนะคะที่ฮิตในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะก็เนี่ยค่ะเด็กหัวรอชอบมากเลยค่ะต่อมานะคะ นอกจากนั้นนะคะจอมพลป.ยังทำในสิ่งที่ไม่ควรในตอนฤดูน้ำหลากจอมพลป.มาอยุธยาแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะขับเรือในน้ำขับเรือเร็วในน้ำนะคะทำท้องน้ำปั่นป่วนสร้างความเสียหายแก่แพของชาวบ้านจนใครก็เอือมระอาเป็นที่สุดนะคะก็พูดง่ายๆก็คือใช้เรือเร็วค่ะอาจจะเป็นเรือเรือเครื่องหรือเรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สังเกตนะคะเวลาที่ถ้าเราใช้เรือเร็วเนี่ยถ้ามีแพเนี่ย คลื่น กระหึ่มค่ะเป็นทะเลเลยนะคะทะเลอยุธยานะคะก็ถ้าให้ทุกคนนึกภาพตามนะคะ ไม่ว่าหม่อมคึกฤทธิ์จะอยู่ในสถานการณ์ใดความเป็นนักหนังสือพิมพ์ปากกาเฉียบแหลมยังสามารถทำหน้าที่วิจารณ์รัฐบาลบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนพร้อมทั้งปกป้องดูแลรักษาสมบัติของชาติอย่างดีมาตลอดจนหลายๆคนยกย่องให้ท่านเป็นผู้รักษาศิลปะวัฒนธรรมศาสนาและประเพณีค่ะ ก็ ถือได้ว่าหม่อมนะคะไม่ว่าถ้าอารมณ์ว่าท่านก็เป็นนายกคนที่สิบสามของประเทศไทยนะคะนายกรัฐมนตรีไม่ว่าผู้ใดนะคะที่เข้ามาบริหารบ้านเมืองหรือประเทศนะคะถ้าเกิดว่าทำผิดหรือทำลายความเป็นชาติไทยวัฒนธรรมไทยนะคะไม่ว่าศาสนาอะไรก็ตาม คือ Siamrath หรือสื่อที่ท่านมีก็สามารถเขาเรียกว่าแทงสวนขึ้นมาได้เลยค่ะก็ ก็ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเรียกว่าชาวเน็ตนะคะ แต่ตอนนั้นยังไม่ถึงกับชาวเน็ตนะคะมันเน็ตอาจจะยังไม่ถึงหรือยังไม่มีนะคะก็นี่เป็นข้อเปรียบเทียบในยุคนี้กับยุคก่อนนะคะที่ท่านได้ทำทุกเรื่องมาเพื่อบ้านเมืองนะคะจนท่านก็ ตอนนี้ก็ถือว่า ถ้าในความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะไปเกิดแล้วนะคะก็ ยังเคารพรักแล้วก็คิดถึงท่านเสมอค่ะก็ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่อ่านแล้วแล้วก็พอได้สัมผัสเนี่ยได้รับรู้ในหลาย อี พี ที่ผ่านมารวมถึงตอนนี้ด้วยก็ ถ้าให้จินตนาการภาพเนี่ยก็จะเป็นเป็นเอ่อเป็นความท้าทายแล้วก็จริงๆเป็นความ ตอนนั้นอาจจะเป็นความเครียดแต่ตอนนี้ก็อาจถ้ามองภาพย้อนกลับไปก็อาจจะเป็น ความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนในความเครียดจะมีความสนุกสนานนะคะพูดไม่ถูกนะคะตอนนั้นคนที่ได้รับผลกระทบก็อาจจะเครียดมากๆนะคะแต่พอมาถึงในยุคยุคนี้แล้วเราอาจจะไม่ต้องไปไปรอจดหมายหรือเด็กหัวรอสามารถคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็อาจจะตอบกลับหรือเราอาจจะตั้งโต๊ะแถลงได้เลยถ้าเป็นในยุคนี้นะคะก็ถือว่าความอดทนของประชาชนแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลแล้วก็หม่อมไม่ว่าจะเป็นใครต่างๆก็ถือว่าเป็นการที่ตอบโต้กันได้อย่างอย่างเมามันนะคะแต่อาจจะต้องใช้เวลาไม่เหมือนสมัยนี้ที่ตอบโต้กันได้อย่างรวดเร็วนะคะก็วันนี้นะคะ Siamrathonline นะคะก็ขอขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาตลอดแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรดีอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ Siamrathonline นะคะทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ